คุณสุเมธครับเราก็มาคุยกับท่านเจ้าวาดอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ เจอพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีอาจารย์ศิริพรจากมหาวิทยาลัยมหิดลมาวันนี้ด้วยแล้วก็อาจารย์ศึกษาวิจัยกับวัดนี้ด้วยนะครับอาจารย์ครับ
ครับ อาจารย์พอจะสรุปอะไรที่เป็นข้อเด่นๆของที่วัดนี้ได้ไหมครับ
อ๋อค่ะก็เท่าที่เห็นอย่างชัดเจนนะคะก็คือมีความรู้สึกว่า วัดเนี่ยทำให้พฤติกรรมการเข้าวัดของคนไทยเนี่ยลักษณะ เปลี่ยนจากรูปแบบเดิม
ครับ
นะคะไม่ได้ทำให้หมายถึงว่าลักษณะของพฤติกรรม ที่เราเคยคิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยเข้าวัดจะต้องไป
อืม
ลด ปิดทองพระหรือว่า
ครับรดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ซะหน่อย
ไปรดน้ำมนต์แล้วก็เอาเงินไปถวายหรือว่าเป็นการให้อย่างเดียวนะคะ
ครับ หรือไม่ก็มาถวายถังสังฆทานใส่บาตรตอนเช้าเนี่ยนะครับ
ค่ะใช่ ค่ะ
ครับ
พอมาดูที่วัดนี้รู้สึกแปลกจากวัดอื่น
ค่ะเพราะว่าวัดนี้ไม่ได้เน้นตรงนั้นเลยนะคะคือสิ่งที่เน้นก็คือ
อืมครับ
อยากจะให้คนเข้ามาวัดเพื่อศึกษาธรรมะ
อื
นะคะ
อืม
ม
เพื่อการปฏิบัติธรรมซึ่งอันนี้ค่ะจะรู้สึกว่า
ครับ
แตกต่างจากวัดอื่นโดยชัดเจนเลยนะคะ
ครับ
คือตรงนี้อาจจะดูแล้วเหมือนกับว่าเราทำสิ่งที่
ครับ
แปลกนะ
ครับ
อืม
ที่จริงไม่ได้แปลกเพราะว่าสิ่งที่ทำอยู่แล้วเนี่ยเขามีอยู่เยอะแล้ว
ครับ อืมครับ
แต่ว่าอยากจะรับใช้พระพุทธเจ้าอ่ะ
ครับ
ครับ
พระพุทธเจ้าออกบวชก็ออกบวชเพื่อแสวงหาธรรม
ครับ
อืม
แล้วพอหลังจากบวชตรัสรู้แล้วก็เอาธรรมะมาให้กับประชาชนหรือพุทธบริษัทแจกจ่ายธรรมะเนี่ยก็เลยคิดว่าชาตินี้เวลามันไม่มากหรอก
แจกจ่ายไม่หวงนะครับ <laughs> ครับ
ครับ
ชีวิตเราเนี่ยก็น่าจะรับใช้พระพุทธเจ้าสักรูปแบบหนึ่งสักชาติหนึ่ง
อืม สักชาติหนึ่งนะครับ
ครับ
อะไรอย่างนั้นนะว่า
ครับ
มาทำเรื่องนี้กันเถอะ
ทีนี้ปัญหาของผมก็คือเมื่อสักครู่เห็นเด็กนักเรียนมากันเห็นชาวบ้านมากันอบรมวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ แล้วพระภิกษุสงฆ์เองนะครับ จะอบรมกันยังไงมีวิธีการอบรมอย่างไรครับพระอาจารย์
ของพระภิกษุเนี่ยมีอบรมอยู่สองลักษณะหนึ่งอบรมตามหลักสูตร
ครับ
ซึ่งเข้ากันกับ การศึกษาปัจจุบันที่เขาเรียกอะไรอ่ะ จัดการศึกษาอะไรอาจารย์สามรูปแบบอ่ะ
อ๋อเป็น
อ๋อ
การศึกษาปริยธรรม
ใน
ครับ
ในบาลี
ที่พรบการศึกษาที่
อืม
อ๋อ
จัดขึ้นมาในปัจจุบันสามส่วนนะตามอัธยาศัยอะไรต่ออะไร
ครับ อ๋อในระบบนอกระบบตามอัธยาศัย
ค่ะ นอกระบบอัธยาศัยค่ะ
อ๋อครับ
อ๋อครับ
ดังนั้นทีนี้ที่วัดเนี่ย ถือว่าเรา เป็นวัดในพุทธศาสนา
ฮะ
อืม
องค์กรของสงฆ์คือมหาเถรสมาคมก็จัดการศึกษาเรื่องของหลักสูตรนักธรรมชั้นตรีนักธรรมชั้นโท
ครับ
อืม
เอกแล้วก็บาลี
ครับ
แล้วก็สายสามัญที่เข้ามาเกี่ยวข้องสามเรื่องนี้ถือว่าในระบบเราต้องทำ
ครับ
ครับ
ทีนี้อันที่สองเนี่ย จะเรียกว่านอกระบบหรือตามอัธยาศัยก็ได้
ครับ
อืม
เพราะว่าพระที่เรียนตามหลักสูตรแล้วเนี่ย ท่านยังไม่ได้เอาไปใช้
อืม
ทีนี้เมื่อไม่เอาไปใช้เนี่ยท่านมีความรู้เก็บไว้ใน ความทรงจำแต่ไม่เคยเอาไปใช้ประโยชน์ได้
โอ้
ครับ
ก็เลยจัดการอบรมนอกหลักสูตรหรือตามอัธยาศัยใครถนัดบรรยายก็ให้โอกาสใครถนัดทำอะไรก็ให้โอกาส
อืม ผมดูแล้ววัดปัญญานันทารามนี่ก็เหมือนกับมหาวิทยาลัยที่มีหลากหลายมากนอกจากจะมีธรรมะสำหรับพระเณรแล้วยังมีวิชาการทางโลกด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็พระของเรานี่จะทันสมัยตลอดเวลาด้วยนะครับ
ครับ
คือที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเรา
อืม
ดูถึงวิวัฒนาการของคนเนี่ย มันมีความหลากหลายอยู่ในตัว
ครับ
แต่เสียดายที่เราพยายามจำกัดและควบคุมคนนะว่าให้รู้เท่านี้แค่เป็นอย่างนี้เป็นเท่านี้
อืม ครับ
ที่จริงเขามีความถนัด
ครับ
เฉพาะด้าน
อืม
ค่ะ
เราที่มายืนอยู่ตรงนี้ดูเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนกันได้ในส่วนของ
ครับ
องค์ประกอบ
ครับ
เสื้อผ้าก็ไม่เหมือนกัน การแต่งตัวไม่เหมือนกัน
ครับ
ความคิดอาจจะมีความต่างกันแต่เหมือนกันตรงที่ว่าเรามาฝึกหัวใจให้รักเพื่อนมนุษย์ฝึกความเสียสละฝึกความรับผิดชอบไอ้สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่เราน่าจะต้องให้เจริญขึ้นในคน
อืม
ครับ
ดังนั้นการศึกษาทั้งหมดเนี่ยก็มุ่งหวังว่าเราจะต้องนอกจากในหลักสูตรแล้วก็มานอกระบบกันให้เกิดความรู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะมีหัวใจให้เพื่อนมนุษย์
ครับผมเห็นการศึกษาอันหนึ่งของที่วัดเนี่ยตามอัธยาศัยน่าสนใจมากอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ผมเห็นต้นไม้แต่ละต้นที่บริเวณลานหินโค้งตรงนี้เนี่ย
ครับ
พูดได้ทุกต้นเลย
ต้นไม้พูดได้
แล้วพูดอย่างมีสติเตือนสติอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับพระอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ฮะถ้าเดินไปชมแต่ละที่เนี่ยเราจะให้เห็นว่าต้นไม้กับเราเป็นเพื่อนกัน
อ่า
อืม
เรากับต้นไม้ต้องอยู่ร่วมกัน เราคือผู้ที่ ได้ประโยชน์จากต้นไม้มากมายเช่นเราได้ออกซิเจนเนี่ยก็ได้จากต้นไม้
ครับ
ครับ
เสร็จแล้วเราเนี่ยก็เป็นเมตตาต่อเขาคือคายคาร์บอนไดออกไซด์ให้เขาใช่ เขากับเราอยู่ร่วมกันฮะ
อืม ครับ
นั้นถ้าเราเห็นตรงนี้ได้เนี่ยก็เท่ากับว่าชีวิตเราไม่แปลกแยกแล้ว
อืม
แล้วต้นไม้สอนเราดีจะตาย
อืม ครับ
ครับ
แต่ละต้นแต่ละต้นดูสิ มันมีใบมันต่างกันมีอะไรต่างกันแต่มันอยู่ร่วมกันได้มันไม่เคยบอกกูน้อยใจกูอยู่ต่ำกว่ามึงกูอยู่สูงกว่ามึง
อืม ครับ
มันไม่เคยแสดงอาการอย่างนั้น
ครับ
แล้วก็ไม่เคยบอกว่าโอ้นี่นะให้ฉันอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วไม่เคยพาไปเที่ยวที่นู้นไปเที่ยวที่นู้นมันไม่เคย
<chuckles>
ครับ
ครับ
ไม่มีอาการเหล่านั้นเราก็เอามาสอนใจเราว่าชีวิตเราน่าจะมีความหนักแน่นมีความมั่นคงมีความเสียสละอยู่ร่วมกันแบบ
ครับ ครับ
อิงอาศัยซึ่งกันและกัน
ครับเพราะฉะนั้นธรรมะที่จะได้ของวัดนี้นะครับไม่ใช่จากฟังอย่างเดียวแต่จากการสังเกตการแนะนำให้เห็นธรรมชาติต่างๆนานานะครับ
ใช่
งานวิจัยของอาจารย์ศิริพรนี่นะครับเด็กที่มาที่วัดนี้เนี่ยนะครับเขาได้ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาทางด้านศาสนามากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์ครับ
ค่ะคือเท่าที่ฟังก็เคยเข้ามาพูดคุยกับผู้จัด
ครับ
นะคะผู้ที่นำนักเรียนมาแล้วก็นักศึกษาเองนะคะก็ พบว่านักศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยขณะที่เข้าอยู่ในวัดเนี่ยเขาก็เหมือนกับ
ปรับตัวเหรอครับ
ปรับตัวนะคะเ
อืม
อืม
หมือนกับบางครั้งเขาก็ยังไม่สำรวมอะไรเท่าที่ควรแต่เท่าที่คุยกับอาจารย์แล้วเขาบอกว่าขณะที่กลับไปเนี่ยใบประเมินที่เขาเขียนมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้อะไรในสิ่งที่เขาไม่เคยรู้มา
ครับ
อื
ก่อน
ม
อืม
แต่ว่าพฤติกรรมที่ออกเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นทันทีนะคะ
ครับครับอาจารย์
ไม่ว่าจะเป็นการประเมินในภาพรวมงานวิจัยหลายๆเรื่องนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่า
อืม ก็คือได้ผลว่างั้นเถอะในเวลา3วันหรือ 4วันหรือ5วันอย่างยาวอย่างสั้นเนี่ยนะครับได้ผลดีนะครับ
ค่ะเรียกว่า ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วที่นี่ประเมินผลทางการศึกษายังไง
แล้ว ครับ
ในของวัดเอง
ครับ
ใช่ไหมคะทางวัดเองก็ได้ เรียนถาม
อาจารย์จะทราบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของเด็กนักเรียนยังไงครับ
ค่ะ
ถ้าของเด็กนักเรียนเนี่ย ฉันหวังความสำเร็จผลกับเขาอยู่สองเรื่อง
อืม
ครับ
หนึ่งช่วยเติมเต็มสิ่งที่เขาขาด
อืม
อืม
คือโรงเรียนเนี่ยทำได้เรื่องวิชารู้หนังสือรู้อาชีพ
ครับ
แต่ยังขาดเรื่องวิชาความดีเนี่ยเขาขาด
อืม ค่ะ
เราก็เติมเต็มตรงนี้
อืม ครับ
อืม
ถึงเมื่อเติมเต็มแล้วฉันก็ไม่ได้หวังที่จะต้องไปสตาร์ฟความดีให้เด็ก
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ให้เขากลับไปมีชีวิตที่เขามีตัวเลือกอะฮะ
อืม
ครับแค่ให้เขาคิดเป็นแล้วต่อไปเขาก็จะคิดต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ อืม
ฮะใช่
ครับ
อันเนี้ยค่ะคิด
ครับ
นี่คือสิ่งที่
ว่าสำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าการสอนคนให้คิดเป็นเนี่ยเป็นสิ่งที่
ครับอาจารย์
มันจะ เป็นการเพิ่มศักยภาพในตัวเขานะคะโดย
ครับ
แล้ว
เฉพาะอย่างยิ่งนะคะอย่างขอเสริมนิดในเรื่องของการสอนโดยธรรมชาติเนี่ยนะคะเ
ครับ
อืม
พราะบางครั้งเนี่ยอย่าง คนบางคนเนี่ย อาจจะต้องอยู่คนเดียวหรือว่าอาจจะไปเรียนต่างประเทศหรืออะไรเนี่ย
ครับ
ถ้าเขาได้ในสิ่งวิธีคิดนะคะรู้จักเอาธรรมชาติมาสอนเขาโดยที่
อืม
มีพื้นฐานอยู่บ้างแต่ว่าขณะนั้นนะสิ่งที่ผู้สอนเนี่ยไม่อยู่
ครับ ครับ
นะคะเขาจะรู้จักคิดได้เอง
อืม
แล้วมันต่างกันไหมครับระหว่างเราไปสอนศีลธรรมเอาพระนิมนต์พระไปที่โรงเรียนหรือว่านิมนต์อาจารย์ที่เรียนศีลธรรมเยอะๆไปพูดให้เด็กนักเรียนฟังถึงศีลสมาธิปัญญาในโรงเรียนนะครับ
อืม ค่ะ
กับพาเด็กนักเรียนมาอยู่ที่นี่แล้วก็ให้นอนกระต๊อบเล็กๆแล้วให้กินข้าววันละมื้อสองมื้อเนี่ยนะครับต่างกันไหมครับวิธีสองวิธีในการสอนจริยธรรมให้เด็ก
อืม ค่ะ ค่ะ ในความคิดเห็นของตัวเองนะคะก็คิดว่าในส่วนของความรู้ก็คงต้องให้นะคะแล้วในส่วนการเสริมประสบการณ์ตรงเพราะ
ครับ
อืม
ประสบการณ์ตรงเนี่ยมันจะทำให้เขาซึมซับค่ะ
อืมได้เร็วกว่าใช่ไหมครับ
มันจะแล้วมันจะยาวนานเมื่อไหร่ที่เขารู้สึก
อืม
ถึงความรู้สึกที่เขาเคยอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยมันจะ
อืม
ครับ
ติดไปได้นาน
ครับ
มากกว่า
อืม
ฟังเพราะว่าพอสัก2 วันอาจจะลืมไปแล้วแต่ไอ้ความรู้สึกที่ได้เนี่ยนะคะมัน
ครับ
เห็นมีการเขียนภาพของความประทับใจติดบอร์ดไว้เลย
จะ
นั่นแหละคือสิ่งอยากให้เห็น
<chuckles>
ว่า
อ๋อ
ครับ
ถ้าเราให้โอกาสเขา
หลังจากจบหลักสูตรใช่ไหมครับครับ
แล้วเขาเนี่ยเขาจะมีความเป็นผู้เรียนรู้ในสิ่งที่อยู่รอบข้าง
อืม ครับ
แล้วเขาก็สามารถที่จะเอามาถ่ายทอด
อื
และถ่ายทอดไม่ใช่เราสอนเขาแล้วตอนนี้เขากลับสอนเราอะฮะ
ครับ อืมครับ
เรารู้สึกไปรักสิ่งที่เขารักขึ้นแล้วอาจารย์โอ้มันเบิกบานมากเลยครับ
นอกจากการที่พระอาจารย์ให้ความรู้ของพระสงฆ์แล้วในส่วนของฆราวาสแล้ว ฆราวาสนี่ก็คือว่าพื้นฐานก็คือมีทั้งเยาวชนมีทั้งผู้ปฏิบัติธรรม ทีนี้การศึกษาธรรมเนี่ยมันมีทั้งหลายหลายระดับมีทั้งระดับพื้นฐานทั่วไปแล้วก็ระดับขั้นสูง ทีนี้ทางวัดปัญญานันทารามเนี่ยได้ตอบสนองตรงนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
คือ ถ้าศึกษาธรรม เพื่อจะ ได้มีชีวิตร่วมกับธรรมเนี่ย
อืม
ครับ
ฉันว่าน่าจะโค้ดคำพูดง่ายๆที่หลวงพ่อพุทธทาส เอามาอ้างอิงไว้เราได้พอจะเป็น แนวทางนะว่าการทำหน้าที่คือการปฏิบัติธรรม
อืม
อืม
คือถ้าเข้าใจว่าหน้าที่นั่นแหละ คือธรรมะ
ครับ
ธรรมะคือหน้าที่
ครับ
ดังนั้นสูงต่ำอยู่แค่ไหนก็แล้วแต่และ ขัดส้วมก็คือหน้าที่อะ
อืม
ครับ
อยู่บนตึก7ชั้นเนี่ยถ้าจิตใจไม่มีธรรมะก็จิตใจต่ำอะ
ครับ
ครับ
ดังนั้นจึงมีเกณฑ์สำหรับที่เด็กจะเข้ามาเรามาถึงบอกว่าลูก เรามาฝึก ชีวิตอยู่สองคำพูดเท่านี้ หนึ่งมาฝึกอยู่อย่างต่
ครับ
อืม
ำสองมากระทำอย่างสูงให้ได้
โอ
ครับ
สอง้ข้อแต่ในลูกมาอยู่ในธรรมะนี้
โอ้โจทย์สองข้อนี้ท่าทางจะทำกันตลอดชีวิตได้ทั้งตลอดชีวิตเลยนะครับก็คือให้อยู่อย่างติดดินเอาไว้นะครับ
ชีวิตเลย ฮะ อย่างต่ำ ฮะติดดินไว้
ไม่หรูหราฟู่ฟ้าอะไรมากมายแล้วก็ให้กระทำอย่างสูง
เดี๋ยว ฮะ
โอ้น่าสนใจครับ
แล้วฝึกอย่างต่ำก็ฝึกไม่ง่ายไม่ยากลูกสี่ข้อเองเอา
ครับ
ครับ
เราไปฝึกกัน
อืม
เราถือว่าพระเจ้าเราเคารพนับถือ แต่เราบางทีลืมรักสิ่งที่พระเจ้ารัก
ครับ
พระเจ้ารักอะไรพระเจ้ารัก กินข้าวฉันข้าวในบาตร
อืม
เราเรียกว่ากินข้าวจานแมว
อืม
อาบน้ำในคูอยู่กุฏิเล้าหมู
ครับ อืม
ฟังยุงร้องเพลงลูก
อ๋
อื
สิ่งสี่
ม
อ
อย่างนี้รับรองเลยในโลกนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อไปหามันมีหมดอ่ะ
ครับ
ครับ
ไปเถอะหาได้
อืมครับ
เขาก็ฝึกเขาก็พอใจ
ผมเห็นมีอันหนึงเขาบอกว่าไม่เคยรู้สึกว่ากางกลดอยู่ในนี้เนี่ย
อืม
ปลอดภัยแล้วสบายกว่าอยู่บ้านด้วย บางคนเขียนความรู้สึกว่าอย่างนั้น
ก็นั่นแหละว่าสิ่งที่เด็กสัมผัสนั้น จึงเป็นเรื่องที่เราเองเนี่ยไปบรรยายแทนเขาไม่ได้
อืม
แล้วเราอย่าไปบอกว่าเด็กเนี่ยเขา ไม่สามารถทำสิ่งอย่างนี้ได้หรอกอย่าไปบอกเขา
ครับ
ครับ
เพราะเขาจะบอกเราเองว่าเขาทำได้แต่ขอให้
อืม
อืม
เขาได้มีโอกาสเถอะ
ครับ
นะ
ครับอาจารย์ครับจากการที่อาจารย์ศึกษาเนี่ยวัดทั่วประเทศมีตั้งเยอะแยะหลากหลายเต็มไปหมดเลยแต่วัดที่ทำหน้าที่มีบทบาทในการเผยแผ่พระศาสนาอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
มีมากหรือน้อยครับ
ก็มีนะคะแต่เมื่อเทียบกับปริมาณจำนวนทั้งหมดคิดว่า ยังน้อยมากนะคะ
สักกี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับอาจารย์สมมุติว่าวัดทั้งหมดมี 100%เนี่ยนะครับมีวัดแบบวัดปัญญานันทารามสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้
วัดทั้งหมดนี่ มีเท่าไหร่คะ
70,000 วัดได้ไหมฮะ
70,000 วัด
6-7 หมื่น
30,000 กว่า
30,000กว่า
30,000
30,000
วัด
กว่าวัด
กว่าวัดนะครับ
วัดทั้งหมดเนี่ยนะ
แต่ที่จริงเขาทำอยู่นะ
1% ถึงไหมคะ ค่ะ
ครับ
แต่อาจจะมันร่วมสมัยเมื่ออีก
ค่ะ
สัก50 ปี
ครับ
อ๋อครับ
70 ปี
อืม ค่ะ
ครับ
ความเป็นอยู่ในสมัยตรงนั้นเขาต้องทำอย่างนั้น
อืม
แต่เพื่อมาถึงขณะนี้เนี่ยสังคมเปลี่ยน แต่จะปรับเปลี่ยนทีเดียวให้ทันเนี่ยฉันว่าก็ต้องยอมรับว่าการเปลี่ยนงาน ระดับใหญ่ๆเนี่ยมันจะยากนิดนะ
ครับ
ครับ
อืมค่ะ
แต่คิดว่าสักพักหนึ่ง
ค่ะ
ทั้งวงการคณะสงฆ์และวงการของพี่น้องชาวบ้านเนี่ย
อืม
ชาวพุทธเนี่ยคงจะไม่หยุดอยู่แค่ตรงนั้น
ครับคงจะช่วยกันประคับประคอง
ช่วยกันประคับประคอง
ค่ะ
ให้วัดเนี่ยเป็นวัดแห่งการศึกษาต่อไปนะครับ
ช่วยประคับประคองแล้วก็เพราะอย่างนี้หมายความว่าวัดจะเป็นอย่างไรก็มาจากชาวบ้าน
ครับ
อืม
ชาวบ้านจะเป็นยังไงก็มาจากวัดสัมพันธ์กันอย่างเงี้ย ถ้าเมื่อไหร่โรงเรียนบอกว่าอาจารย์จะเอาลูกศิษย์มาเข้าค่าย
ครับ
อืม
คนนี้อาจารย์จะเอาลูกศิษย์เข้าค่าย ก็จะเริ่มแล้ว วัดก็จะปรับตัวว่าเอามาเถอะมาเถอะเดี๋ยวฉันจะจัดการเข้าค่ายลูกศิษย์
ครับ
แต่ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยบอกอาจารย์ จะขอนิมนต์พระไปสัก9 รูปทำบุญบ้าน
อืม
อืม
พระก็จะฝึกแต่เรื่องสวดละ
อา
ครับทีนี้สวด
ครับ
คือ
คล่อง
อา
มันเป็นการตอบสนองกัน
เลยตอบ 7 ตำนาน 12
ค่ะ
นะอย่าคิดว่าตอนนี้มันยังไม่แต่
ตำนานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้มันยังเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรากำลัง พบว่า ทุกคน ยังอยู่ในช่วงของการศึกษาเรียนรู้
ครับ
แล้ว
อืม
ค่ะ
ก็จะช่วยลูกเราหลานเราอย่างไรที่จะเอาออกมาจากวัตถุ
ครับ
อืมค่ะ
ให้เขาได้มีโอกาสคิดโอกาสกรองตรงนี้
ครับ
ฝากอย่างนั้น
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คิดยังไงครับกับบทบาทวัดที่จะต้องทำหน้าที่ด้านการศึกษาเดี๋ยวนี้วัดบางวัดก็ทำหน้าที่เพียงแค่พิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้นเอง
ค่ะ อืมค่ะ ก็คิดว่า ในขณะนี้นะคะอย่างที่ท่านพระอาจารย์บอกว่าคงต้องใช้เวลานะคะเพราะว่าความเชื่อแล้วก็สิ่งวัฒนธรรมที่คนไทยสะสมมาเนี่ย
ครับ
ทัศนคติต่อการเข้าวัดนะคะคือเข้าวัดเนี่ยเขาต้องการบางสิ่งบางอย่างนะคะ
อืม
ถ้าเขาเข้าวัดแล้วเราบอกว่าไม่ใช่ ต้องเป็นอย่างนี้ซึ่งต้องมาศึกษาธรรมะคนบางกลุ่มอาจจะยังเข้าไม่ถึงนะคะเพราะ
ยังเข้าไม่ถึงฮะฮะ
อืม
ฉะนั้นคงต้องใช้เวลาแล้วก็คิดว่า ลักษณะของใน วัดปัญญานะคะควรจะมีพระมากขึ้นนะคะ
ครับ
อืม
ซึ่งจะได้ช่วยสังคมไทยต่อ
ตรงนี้ ต้อง
ครับ
ไป
น่าอ่านหนังสือ คำการวิจัยของอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้น่าจะได้
ครับ
มีโอกาสที่ขยายตัวทั้งในทุกฝ่ายนะทั้งในโรงเรียนก็ตามวงการคณะสงฆ์เราที่พร้อมจะทำงานกับสังคมอยู่ทุกด้านเลยนะถ้าพูดในความ
ครับ ครับ
เมตตาของพระเนี่ย
ครับครับ
ค่ะ
แต่บางทีมันถูกจำกัดเรื่องของ
ครับ
เวทีที่จะแสดงออกไปอะไรต่ออะไรเนี่ย คือ ตัวที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ใช่เป็นคณะสงฆ์เปลี่ยนมันเปลี่ยนโดยระบบ
ครับ อืม
นั้นจึงต้อง
อืมครับ งั้นอยากถามพระอาจารย์เป็นคำถามสุดท้ายครับสำหรับวันนี้ครับพระอาจารย์ครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมที่ดูทีวีด้วยรวมถึงผมด้วยเนี่ยเป็นคนห่างวัดแล้วจะตัดสินใจเข้าวัดฝึก
ให้ไปแล้ว
ธรรมะเรียนรู้พระพุทธศาสนาเนี่ยควรจะเริ่มอย่างไรและเริ่มเมื่อไหร่ดีครับ
ขอให้ เริ่มสองวิธีนะ วิธีที่หนึ่งก็คือ ให้ทำวัดเป็นความหมายของวัดที่แท้จริง
อืม
ความหมายของวัดที่แท้จริงนั้นหมายความว่าเรามาวัดจิตวัดใจของเราเถอะ อยู่ที่บ้านก็วัดใจเราว่าเรามีศีลมีธรรมไหม
ครับ
เรามีหิริโอตตัปปะไหม ถ้าเราวัดเราตรงนั้นได้ลูกของเราก็จะร่มเย็น
อืม
ครอบครัวเราจะร่มเย็นภรรยาก็รู้สึกโอ้ยได้มีพ่อพระอยู่ในบ้าน
อืม
ครับ
ดังนั้นถ้าเราช่วยกันสร้างวัดอย่างนี้ให้เกิดขึ้น
ครับ
และเสร็จแล้วเราก็มาทำวัด อันที่สองก็คือ วัดที่เป็นแหล่งบำเพ็ญบารมีกัน แหล่งบุญแหล่งบารมี งั้นวัดที่เรามีอยู่ทั้งหมดก็คือสัญลักษณ์แห่งจิตวิญญาณที่สูงส่ง
ครับ
งั้นเราไปสุโขทัยเราก็พบ สิ่งที่เป็นสลักพังมีพุทธรูปสักองค์หนึ่งโอ้เราปลื้มใจเหลือเกินนั่นคือจิตวิญญาณที่สูงส่งของเขาสมัยนั้น ไม่เป็นสัญลักษณ์แห่งความโหดร้ายทารุณ เห็นเลยว่าในสมัยนั้นคนร่มเย็นเป็นสุข
อืม
จิตวิญญาณเขาสูงมากเลย
ครับ
ขนาดทำอิฐหินปูนทรายเนี่ยคนกราบได้จนไม่รู้กี่ร้อยปีกี่พันปี
ครับ
นั้นเรามาวัดเรากันทุกคนช่วยกันสร้างวัดให้เกิดขึ้นในตัวว่าเรามี การวัดประเมินเราในฐานะที่เป็นชาวพุทธ อย่างที่พระเจ้าตรัสว่าเราอยู่ง่ายไหมกินง่ายไหม
อืม อืม
ถูกใจมนุษย์ไหมสิ้นสุดปัญหาไหมแต่ละวันแต่ละวันเนี้ย
ครับ อืม
ถ้าเราวัดของเราทำได้อย่างนี้
ครับ
น่ารัก
ครับ
ต้องทบทวนตัวเองให้ดีเสมอนะครับชาวพุทธจะอยู่นิ่งๆไม่ได้จะต้อง
ช่วยทำเถอะ
พัฒนาจิตใจตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ ถ้าไม่ขึ้น อายุเรานี่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วความดีไม่พอ ในที่สุดเราก็จะเกิดความเสียดายแล้วก็ท้อแท้ตัวเอง
อืม ครับ
ครับ
แต่ถ้าเอาความดีเข้ามาเพิ่มให้สมกับอายุที่มันเกิดขึ้นนี่นะ
ครับ
แล้วความเคารพนับถือจนกระทั่งคำพูดโบราณที่เขาบอกว่า รีบสร้างตัวให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
แต่บัดนี้
อืม
เราลืม สิ่งที่เป็นหลัก เรามาใหญ่กันทั้งหมด
ครับ
ครับ
ดังนั้นขอฝากให้มีวัดที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กันเถอะ
ครับ
ครับ
ครับอาจารย์ศิริพรครับ จากงานวิจัยของอาจารย์มีข้อสังเกตอย่างไรไหมครับกับบทบาทวัดที่จะมาทำหน้าที่การเผยแผ่ศาสนารวมทั้งปฏิรูปการเรียนรู้ในตามหลักของพรบการศึกษาแห่งชาติด้วย
คิดว่าขณะนี้นะคะ วัดเนี่ยควรจะเข้ามามีบทบาทอย่างมากเลยนะคะ
ครับ
ครับ
เป็นผู้นำทางจิตใจให้สังคมนะคะเพราะว่าขณะนี้คนเนี่ยต้องการที่พึ่งนะคะ
อืม ครับ
อืม
อืม
แล้วโดยเฉพาะทางจิตใจทางอื่นเนี่ยเรามีเยอะนะคะ
ครับ
ครับ
ครับคือความรู้เรามีแล้วในโรงเรียนพักผ่อนเรามีแล้วตามสาธารณะทั่วไปนะครับแต่ที่เราขาดก็คือ
ถ้า มีค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ แต่วัดที่จะสามารถให้เป็นที่พึ่งทางใจได้
ที่พึ่งทางใจ
อืม
นะคะยังขาดอีกเยอะค่ะ
ครับ เพราะ
เพราะ
อืม
ฉะนั้นถ้าทุกวัดเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับประเทศไทยน่าจะร่มรื่นกว่านี้เยอะนะครับ
ฉะนั้น ค่ะ ค่ะ
ครับการสืบต่อพระศาสนาคงจะดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
พระอาจารย์ครับ
ก็ต้องช่วยกัน
ครับ
ถึง
ครับ
ในอุ้มมือของพวกเราแล้ว
ครับ
ครับ
ไม่มีใครที่จะมาบันดาลเรื่องต่างๆให้น่าอยู่น่าเป็นหรือจะเสื่อมจะอย่างไร มันอยู่ในเราทั้งนั้นนะ
ครับ
ครับ
ขอให้ทุกท่านทุกฝ่ายทุกคนจงลุกขึ้นมาเถิด
ครับ
ค่ะ
ครับ
พระพุทธเจ้า พระองค์เหนื่อยมาพอแล้ว
ครับ
ครับครับ
ฝากความเหน็ดเหนื่อยมาให้กับพวกเรา
ครับนมัสการพระคุณเจ้านะครับ แล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์ศิริพรที่กรุณาวันนี้ด้วยนะครับ